ขอสามตัวสองตัวตรงๆเด้อ
มาขอโชค
จ้ามาขอโชค งวดต่องวด อันใหม่อันใหม่
กลัวติดภารกิจเยอะนะวันนี้
ใช่เดี๋ยวเพราะว่าช่วงใกล้ปีใหม่ เดี๋ยวไม่มีเวลา ถ่ายไว้ก่อน
มีอะไรมาขอให้ อ่ะครับผมไปเรา
อ่าโอเค เดี๋ยวไหว้ก่อน
เห็นไหมถ้าคนเล่นเป็นเขาก็สับ เข้าใจไหม
โอ้
นี่
นี่งวดตัวแล้วข้าว
เออ
อันนี้แก้แก้แก้บนที่ว่าหนังเนาะ
แม่น้อมดูใหม่เลยว่ะ ดูใหม่หน่อย อันอันนั้น
อืม
มันมีกี่ตัว
อืม
เก้าเลขเรียงเรียงครับตัวเลขมันไม่ดูเลข
นี
ไปเปิดรับมา
มันเข้า
่ไปเปิดดวงเปิดโชคมาแล้ว
แล้วนะ FC อ่า แล้ววันนี้เราก็จะใช้ล้วง
ใช่
ไปเปิดกับ
จะเปิดดวงเปิดโชคฝาก FC ทุกท่าน
พระ พระอาจารย์อุทัยมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ที่ภูยอดรวยครับท่านผู้ชม
ภูยอดรวย
แล้วเราก็จะมาอันเนี้ยฝาก
โอเค
FC
นี่ได้มันก็มี
เหมือนเดิม
จ้า เดี๋ยวอธิษฐาน
เอ้ย
สาธุขอสามตัวสองตัวตรงๆเด้อ วันนี้เปลี่ยนมือ วันนั้นล้วงผิดล้วงซ้าย สนัด เอ้ยล้วงขวาไอ้ล้วงใหม่ล้วงใหม่ มันหมานเด้อแม่เด้อ เอาให้กงกับภูยอดรวยเลย เอาให้เลขเดียวกันเลยเด้อ
ได้กี่ลูก
มาแล้ว
หนึ่ง
แล้วพี่ได้กี่ลูกแล้ว
หนึ่ง โอ้ไม่เห็นเลขเลยอ่ะ
เลขอะไรคะเลขเจ็ด
เจ็ดเห็นบอก
เจ็ดขอพรจากแม่นะครับมายาย
สอง
เจ็ดสอง
ตัวเลขอะไรคะ
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองแม่ฮันนี่เสียชีวิตวันที่ยี่อายุยี่สิบเอ็ดปี
อืม
ตายสิบเอ็ดปี
เหรอ
จ้าใช่
อ่า
เลขเมื่อกี้เลขเสาวัดมาเข้าเจ็ดห้าเจ็ดเลขเหล็กเจ็ดห้าเจ็ดที่ฉันไงเสาดินเสานี่พอหนูซื้อเหล็กมาแล้วหนูก็มาทาสีหนูจำได้เจ็ดห้าเจ็ดจ้า นะน้องพนันดอกไม้มาหนูบอกคนเลยคนกรุงเทพแต่ไม่รู้ท่านจะซื้อไหมปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่สีสารพร้อมกับสาครสอนรัก
อ่ะ หกหนึ่ง
ถ้าดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเพื่อนมาขอตลอดนะขอตลอดเพื่อนมาขอตลอดให้เลขเข้า วันที่หนึ่งวันที่สามสิบธันวาคมเนาะเลขออกก่อนวันปีใหม่
เวลาเอ็กซ์ อืม
แม่จ๋าถ้าแม่ดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้ขอแม่รับรู้ด้วยว่า ทุกคนก็พึ่งบุญบารมีจากเราจากแม่ล่ะ ขอให้จับได้สองตัวตรงๆอะแม่พี่จับมือแม่ฮันนี่สิคะอาจับเออเมื่อนี้มาขอโชคลาภให้คนทุกคนนะคะ ทั่วประเทศไทยล่ะเพิ่นมาทุกครั้งก็จะมีแต่น้ำแดงน้ำเปล่าทุกสวยๆงามๆถ้าดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้จงรับรู้ด้วยว่ามาขอโชคลาภขอพึ่งบุญบารมีตรงนี้เปิดที่เปิดทางให้ทุกคนด้วยสิบหกแผ่นฟ้าสิบห้าสั้นดินขอว่าได้แต่สิ่งดีมากมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยด้วยจะด้วยอาหยิบพี่หยิบเลยจ้ะ
อ่า
อาหยิบจ้ะ
เดี๋ยวใครที่จะเดินทางมาก็
นะจ๊ะ อ่า รางวัล
อืม
สองตัวล่างนะพี่
อยู่ไหนนะมาเลยครับ เดี๋ยวดูให้
เก้าหรือหก
ปึ๊บ
หกหก
เป็นภาษาไทยเลยไม่ใช่เป็นตัวเลข
อ๋อเป็นภาษาไทย โอ้เป็นหก
อ๋อ เขียน
อ่ะอ๋อหกอ่า
หก ว้าว
อีกตัวหนึ่งโคเลโคเลโคเลปังปังสอง
เอ๊ะสองอีก
พี่จ๋าพี่ได้แต่จับได้แต่วันที่แม่จากไปนั่นไงหกสองสองหก
อื
วันตายแม่หันนี่สีสา
เออ
ม ไม่แน่นะ
ปังปังๆนะ น้องคนนึงก็มาจับได้ตัวนี้
อ่านี่ อ่าตัว
ให้นะโชคลาภแล้วพี่เอาชุดสีแดงๆเพื่อนนะ
คนลุกเลยอ่ะ
นี่ครับ
เอาด้วยกันได้นั่นไงชุดสีแดงๆตรงนั้น
อ่าอันนั้นก็มาเอานะครับมาจะในชมนะอ่ะฝากยิ่งท้ายคงสุดท้ายตรงนี้
ราชินี ใช่ ปังปังเลย
ขอบคุณแม่นอมด้วยนะครับ
อ่า อ่า
ใครที่มานี่ก็แม่นอนได้
วันนี้ จ้ะวันนี้ขอให้ได้โชคลาภที่เมืองตรงนี้ขอให้ที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ไปดูหนังแม่ฮันนี่แล้วนะไปดูแล้ว ชีวิตแม่ฮันนี่ลำบากสุดแสนจะลำบาก ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุข หนังเข้าวันถึงวันที่สิบเก้าอยู่ซุนเฮงบิ๊กซีนะ ไปดูได้ทุกคนนะคะ ขอฝากแม่คนนี้ด้วย งวดนี้ขอให้เข้าปังปังๆ
พี่ฟ้าพารวย
จ้ะ พี่พาพี่ฟ้าพารวยเนาะขอให้ปังปังๆคนนี้ล่ะ
อ่า แอดชัดครับ
ฮะ
แอดชัดแอดชัด
แอดชัดจ้ะติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนเยอะๆนะคะ
นะ
ติดตามแม่ฟ้าด้วย ขอให้ได้ปังๆเนาะแม่ฟ้านะงวดนี้ขอ
อ่า
จ้า
ให้ได้ตรงๆนะจ้ะ
จ้า
อ่า
สองหก
สองหก
กับ
จ้ะแล้วก็อะไรคะสามตัว
หกสอง สามตัวหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่ง สองอืม
อ่าหนึ่งเจ็ดสองแม่อันนี้ก็เสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปีสับไปสับมาก็ได้เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง
เออ
อาธ
ฮะ ตรงหมดเลยนะที่พี่จับวันนี้
เออ
ุอ้าว
ตรงหมดทุกอย่างจ้ะรวยรว
อา
ย